ตอนนี้เรากำลังเดินทางไกล วันนี้ก็เป็นวันที่2ของกิจกรรมลูกเสือที่ค่ายไพพนาจังหวัดนครนายกนะครับผม นะฮะตอนนี้เราเดิน ได้ไกลแล้วนะครับ แต่ยังไม่ทราบว่าจะได้ กี่กิโลนะครับ เพราะว่า เราก็เดินตามที่ผู้กำกับบอกนะครับ ว่าออกจากค่ายมาแล้วก็เดินออกมานะแล้วก็เลี้ยวซ้าย นะครับเสร็จแล้วก็มาเลี้ยวซ้ายตรงสี่แยกตรงนี้อีกนะครับ ตอนนี้ก็เราเดินอยู่บนถนนแล้วนะครับ ตอนนี้มีแต่ป่านะครับสองข้างเลยนะครับ
<laughs>
เต็มไปด้วยป่านะลมเย็นนะฮะ
ไม่รอคน
ไม่ร้อนนะครับ ตอนนี้ ก็จะมีทั้งลูกเสือสามัญ สำรองนะแล้วก็ สามัญรุ่นใหญ่ นะครับ
ตามมายังไงนะ
น่าจะมาแล้ว ก็จะต่างกันไปอย่างเสื้อสีขาวๆที่เห็นก็เป็นสำรองนะครับ
แอร์ลม
แล้วก็
แอร์ ยังเบา
ชุดสีแบบ ผมเลยนะฮะสี น้ำตาลนะครับ
กากี
สีกากีนะฮะ ก็จะเป็น สามัญกับสามัญรุ่นใหญ่แต่สามัญนะครับ จะไม่มีกระดานบ่า นะครับ จะไม่มีกระดานบ่าและหมวก ก็จะเป็นหมวกปีกนะครับหมวกปีก แล้วผู้ที่ใส่อยู่กับถุงเท้าก็จะไม่มีนะครับ แต่ถ้าเป็นสามัญรุ่นใหญ่แบบผมก็จะมีทั้งกระดานบ่าด้วยนะฮะ
ต้องขอเธออยู่เหรอ
มีทั้งคู่แล้วหมวกก็จะเป็นหมวกเบเล่สีแดงนะครับ แบบนี้นะครับ
อ๋อเราหน้าสุดเลยดิ
ใช่ นะครับ
น้ำ
ซึ่งเราตอนนี้เดินครูที่พาเดินก็จะเป็นครูประทีปแล้วก็ข้างหลังกำลังเดินมาก็จะเป็นครูธนากรสุวรรณ นะครับ
เดี๋ยวซ้าย
อย่าง ไปก่อน ตอนนี้เราเดินมาเรื่อยๆนะได้ไกลเริ่มไกลขึ้นแล้วนะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่เดินมาเดินมา
ลองสะดุดหินกันเด้อ
สบายไปเรื่อยสบายไปเรื่อย
สองข้างก็จะเป็นป่า นะครับตอนนี้เรายังอยู่แบบ บรรยากาศป่านะครับ อ๋อ สิ่งที่ผมถือนี่จะเป็นไม้งาม นะครับไม้งาม เป็นของที่